วันนี้เรายังคงต้องเกาะติดกันนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับโดย 3-4 จังหวัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยอ่วมหนักมากๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ตั้งแต่พัทลุงลงไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าล่าสุดนี้ทีมข่าวเราประจำอยู่2จังหวัดแล้วนะครับนั่นก็คือที่สงขลาหาดใหญ่แล้วก็ที่ยะลา ดูพัทลุงกันก่อนนะครับสถานการณ์น้ำล่าสุดหลังจากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนานกว่า1สัปดาห์นะครับจากข้อมูลคือตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำท่วมขยายวงกว้างแล้ว 11 อำเภอ 64 ตำบลนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนในพัทลุงเนี่ยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำตอนนี้เนี่ยกว่า 270,000 ชีวิตเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยน้ำไหลหลากจากภูเขาบรรทัดเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่อำเภอโซนติดภูเขาอย่างอำเภอกงหราอำเภอตะโหมดอำเภอศรีนครินทร์แล้วก็ศรีบรรพตเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงบ้างนะครับ ระดับน้ำเนี่ยเริ่มลดลงถนนสายหลักระหว่างอำเภอแล้วก็ถนนเข้าหมู่บ้านเนี่ยพอจะกลับมาใช้งานได้บ้างนะฮะแต่ภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะยังต้องเดินลุยน้ำกันอยู่ยังต้องนั่งเรือกันอยู่แบบนี้นะครับก็ พี่น้องประชาชนที่อพยพออกจากบ้านเนี่ยก็เริ่มจะทยอยกลับเข้าบ้านกันแล้วนี่ภาพทยอยกลับเข้าบ้านนะครับแต่ก็ยังไม่ยกพวก ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้ ลงจากที่สูงนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันก็มีโอกาสจะมาอีกนะครับคุณผู้ชมในขณะเดียวกันเนี่ยมวลน้ำที่ไหลบ่าสู่อำเภอแล้วก็หมู่บ้านที่ติดกับทะเลสาบบางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังสูงกว่าเมตรหนึ่งทีเดียวนะครับในส่วนพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะที่พยายามจะส่งความช่วยเหลือเข้าไปอยู่นะครับ จากพัทลุงดูภาพที่สตูลกันบ้างนะครับอย่างสตูลเนี่ยผมพาไปดู ตรงตำบลปามพัฒนาที่อำเภอมะนังนะครับ เจ้าหน้าที่จากกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่5นะครับมีการนำกำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รวมไปถึงมีการตรวจสอบระดับน้ำนะครับว่ามันมากน้อยขนาดไหน ก็ยังต้องลุยกันแบบนี้นะครับก็เอาน้ำดื่มเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านด้วยนะครับแล้วก็สำรวจพื้นที่ครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นไปก่อนเพราะน้ำลงเนี่ยคุณผู้ชมครับ นอกจากช่วยเหลือเรื่อง ของยังชีพต่างๆแล้วเดี๋ยวความเสียหายมันจะเกิดขึ้นก็ต้องยื่นมือไปช่วยเหลือกันด้วยนะครับส่วน อีกจังหวัดหนึ่งที่น้ำเพิ่งมาระลอกใหญ่ตั้งแต่วันก่อนนะครับก็คือที่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราเนี่ยก็เข้าไปติดตามนะครับน้องเนยณัชนิตเทียนน้อยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าสถานการณ์เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มทรงๆนิดหนึ่งนะครับตอนนี้น้องเนยเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดี๋ยวติดตามบรรยากาศที่สงขลากันสดๆเลยเชิญครับน้องเนยครับ
ค่ะพี่เบนซ์คุณผู้ชมคะแม้สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลายพื้นที่จะคลี่คลายลงแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่มวลน้ำยังเอ่อท่วมเต็มพื้นที่อยู่อย่างจุดนี้เนี่ยนะคะคือชุมชนบ้านหน้าคลวนให้คุณผู้ชมดูด้านหลังนะคะก็จะเห็นได้ว่ามวลน้ำเนี่ยนะคะแม้จะลดระดับลงไปแล้วแต่ว่าต้องบอกว่าก็ยังมีปริมาณเยอะอยู่นะคะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ก็จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการเดินเข้าออกบางคนเนี่ยก็พายเรือนะคะแล้วก็เข้ามารับข้าวรับอาหารรับน้ำดื่มกันไปต้องบอกว่าด้านหลังนั้นนะคะจะมีชุมชนอีกซึ่งก็มีบ้านเรือนของชาวบ้านอีกไม่ต่ำกว่า200หลังคาเรือนนะคะที่ยังถูกมวลน้ำเนี่ย ท่วมอยู่เรียกได้ว่าจมบาดาลแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วเราลงพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้าเฉลี่ยแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าน้ำเนี่ยลดระดับลงนะคะแล้วก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเข้าพื้นที่มาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านทั้งเรื่องของการนำของมาแจกอันนี้นำของมาแจกใช่ไหมคะจากทีมไหนคะมาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันสดๆเลยอันนี้เข้ารายการสดอยู่นะคะจากทีมไหนเอาอะไรมาแจกกันบ้าง จากไหนคะ
สวัสดีค่ะ จากสโมสรโรตารี่หาดใหญ่อีท
โอเค ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
พร้อมกับ
สวัสดีครับจากสโมสรโรตารี่โคกเสม็ดชุนหาดใหญ่ครับ
ค่ะ เอาอะไรมาแจกบ้างวันนี้
ถุงยังชีพครับถุงยังชีพครับจำนวน
ไปจุดไหนกันมาแล้วบ้าง
ยังเลยครับนี่เพิ่งจะลงครับ
เพิ่งมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับที่แรก
เมื่อวานเรามีแจกข้าวกล่องทั้งหมด
โอเคเมื่อวานยังไงจ๊ะ
200 กล่องหน้าอำเภอหาดใหญ่เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนี้จะมีอีก500 กล่อง
อีก 500 กล่อง
วันนี้อีก 500โอเคส่งกำลังใจ
ค่ะพร้อมกับถุงยางชีพวันนี้
โอเคส่งกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อไปพูดคุยกับทางชาวบ้านนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าร่องรอยของความเสียหายนะคะต่อให้มวลน้ำเนี่ยมันลดไปแล้วแต่สิ่งที่ทิ้งเอาไว้คือร่องรอยของความเสียหายอ่ะเดี๋ยวเราพูดคุยกับพี่หน่อยเดินออกมานิดนึงได้ไหมหนูสามารถเข้าไปได้ไหมจ๊ะเข้าได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะ
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะสาธุ
มาคุณพี่ บ้านของคุณพี่น้ำท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยจ้ะ
บ้านกูอ่ะ
อ่ะโอเค ด้วยความที่รายการสดเนาะอ่ะมาพี่จ๋านิดนึงนะนิดนึงนิดนึงท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
วันนี้วันนัดนะ
วันพฤหัสใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เสียหายยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังหน่อยขยับมาใกล้ๆนิดนึงคุณพี่
เยอะจะได้ตู้
ตู้เสียหายหมดเลยเข้าไปดูหน่อยไหมล่ะทีมข่าวมา
ใช่ใช่
อ่ะ ที่เขาบอกว่าตู้เสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะด้วยความที่บ้านเนี่ยเปิดร้านขายของชำใช่ไหมคะพี่เสียหายยังไงบ้างไหนพูดหน่อยสิ
ก็ของจมน้ำ
จมน้ำหมดเลยตั้งตัวกันทันไหมเก็บข้าวเก็บของทันไหมจ๊ะ
ใช่ พอมั่งพอได้พอได้
ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้แช่ไปหมดเลย
อ่า ครับ
อันนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยไหม
ประมาณ10 กว่าปีเนี่ย
10 กว่าปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคต้องการความช่วยเหลือในส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เนี่ยครับของที่เสียหายประมาณนี้
อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐหน่อยไหมหลังจากนี้ต่อให้น้ำคลี่คลายลงทางชาวบ้านเองต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็เนี่ยช่วย <laughs> ของที่เสียหายนะครับ อืมอืม
โอเคส่งกำลังใจให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตลงจากบ้านของชาวบ้านก่อนนะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคอ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันภาพบรรยากาศสดๆเดี๋ยวด้านนู้นนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีหน่วยงานต่างๆนำเรือท้องแบนนะคะเข้าพื้นที่มาต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยยังสามารถเดินเท้าแล้วก็รถที่ยกสูงยังสามารถเข้าพื้นที่ได้แต่ว่าด้านในตัวชุมชนเลยเนี่ยนะคะอีกไม่ต่ำกว่า200หลังคาเรือนเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามวลน้ำเนี่ยเต็มพื้นที่บางจุดระดับน้ำสูงเลยเกินหน้าอกขึ้นไปบางจุดเนี่ยมิดศีรษะนะคะซึ่งก็มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยยังอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนอกพื้นที่นะคะแต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการและสะท้อนผ่านทีมข่าวมาเมื่อช่วงเช้านี้นะคะก็คือเรื่องของข้าวปลาอาหารแล้วก็น้ำดื่มจะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนมากๆนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงภาคเอกชนเนี่ยนะคะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือทั้งที่ชาวบ้านเองเนี่ยนะคะที่จะประสงค์จะออกจากพื้นที่มาเขาก็จะเอาเรือไปรับมาส่วนใครที่ไม่ประสงค์ทางเจ้าหน้าที่เองก็จะนำข้าวปลาอาหารน้ำดื่มเข้าไปแจกนี่นะคะเรายังคงต้องติดตามและเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่กันอยู่เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราลงพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้าต้องบอกว่าฝนเนี่ยสลับกันตกหยุดตกหยุดสลับกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟ้าเริ่มมืดอีกแล้วนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ค่ะ
ครับขอบคุณน้องเนยถ้าพอจะสื่อสารกันได้นะฮะถามน้องเนยสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ถ้าสภาพในย่านเศรษฐกิจของหาดใหญ่เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะล่าสุดเท่าที่น้องเนยได้ไปตรวจสอบมา
สภาพในย่านเศรษฐกิจตอนนี้นะคะต้องบอกว่าหาดใหญ่ในเนี่ยเมื่อวานเนี้ยน้ำยังเอ่อเข้าท่วมอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นก่อนที่จะถึงตลาดกิมหยงแต่ช่วงที่เป็นย่านเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยนะคะมวลน้ำไม่ได้เอ่อเข้าไปท่วมแต่ว่าวันนี้ตัวหาดใหญ่ในก่อนที่จะถึงย่านเศรษฐกิจเนี่ยค่ะน้ำเนี่ยลดระดับลงแล้วทิ้งไว้ก็แต่ร่องรอยของความเสียหายซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆรวมไปถึงชาวบ้านนะคะเข้าพื้นที่เข้ามาเพื่อทำความสะอาดกันแล้วค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่หาดใหญ่สงขลาขอบคุณน้องเนยนะครับขอบคุณน้องเนยนะฮะเดี๋ยวทีมข่าวเรายังอยู่ในพื้นที่กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ